เพราะตอนแม่แพ้ท้องอยากกินธูปหอม พอเธอเกิดมาจึงได้ชื่อหอม ปี 2528 พลสยามภาพยนตร์ โดยมานะ พลสยาม ได้หยิบเอาชีวิตจริงของเด็กหญิงคนหนึ่งมาสร้างเป็นหนัง ผลปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง จนต้องมีการสร้างภาค 2 ตามมาติดๆ เธอวิ่งไปทุกวันให้ทันเรียน เธอวิ่งมาทุกวันเพราะกตัญญู เธอคือวัลลี จากชีวิตจริงของเด็กหญิงยอดกตัญญู ปี 2524 วัลลี ณรงค์เวช จากชีวิตจริงของเด็กหญิงยอดกตัญญู อายุ 12 ขวบ วิ่งวันละ 8 กิโลเมตร เพื่อช่วยชีวิตแม่ และอาจทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้นอีกนิดหนึ่ง หนังเรื่องวัลลีปี 2528 เป็นเรื่องราวของเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษา ที่มีฐานะยากจน อาศัยอยู่กับพ่อแม่และยายที่ตาบอดในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งแม่ของวัลลีนั้นมีอาชีพค้าขายไอติม ส่วนพ่อก็รับจ้างทำงานทั่วไป ด้วยความยากลำบากของชีวิตทำให้พ่อหนีออกจากบ้าน ส่วนแม่ก็ได้ทำในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิด คือไปขายเลือดตัวเอง เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว จนร่างกายทรุดโทรม นอนป่วยเป็นอัมพาต เพื่อดูแลแม่และยายที่ตาเริ่มบอดลงเรื่อยๆ ทำให้ในตอนกลางวันของทุกวัน วัลลีต้องวิ่งกลับบ้าน ระยะทางหลายกิโลเมตร เพื่อไปป้อนข้าวป้อนน้ำให้แม่ที่ป่วย และยายที่สายตาที่ย่ำแย่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากนั้นเธอจะวิ่งกลับไปเรียนอีกครั้งในตอนบ่าย เรื่องราวของเด็กหญิงยอดกตัญญูจะลงเอยเช่นไร ปลายทางของความกตัญญูจะทำให้เธอได้พบกับแสงสว่างในชีวิตขึ้นบ้างหรือไม่ เป็นหนังดีอีกเรื่องที่เราไม่อยากให้พลาดโดยประการทั้งปวงครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ ได้ลุงทวน ทน คำมีศรี ดาราหนวดเหล็ก ร่วมกับประวิทย์ ชุ่มฤทธิ์ เป็นผู้เขียนบทครับ หนึ่งในนักแสดงเรื่องนี้ที่เราจำกันได้ดี ก็คือคนที่เล่นเป็นยายของวัลลี ในเรื่องวัลลีนี่เองครับ นั่นก็คือป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ นักแสดงอาวุโสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของวงการบันเทิงไทย วันนี้เรามาทำความรู้จักกับป้าหอมกันครับ มาลี เวชประเสริฐ หรือที่รู้จักกันดีว่า ป้าหอม เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2453 หากป้ายังอยู่ถึงวันนี้จะมีอายุ 112 ปีพอดี แต่ป้าได้จากพวกเราไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2535 สิริอายุ 82 ปี ป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ เริ่มเล่นละครครั้งแรกเมื่อปี 2478 อายุ 25 ปี กับคณะละครฤดีบันเทิงของผู้เป็นป้า หลังจากนั้นจึงก้าวเข้าสู่วงการละครเวทีในช่วงปี 2488 ถึง 2495 ซึ่งตอนนั้นป้าอายุอยู่ในราวๆ 35 ถึง 42 ปี ก็แสดงละครเวทีมานานถึง 8 ปีด้วยกันครับ เรียกว่ามีความชำนิชำนาญ เป็นมืออาชีพพอตัวแล้วในหลากหลายบทบาท ต่อมาละครเวทีเสื่อมความนิยมลง วงการหนังเริ่มตั้งไข่ และค่อยๆ เฟื่องฟูขึ้น ป้าหอม มาลี จึงเข้าสู่วงการภาพยนตร์ โดยภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้เล่น คือเรื่องลูกคนจนในปี 2503 ตอนนั้นป้าอายุ 50 ปีพอดี จากนั้นก็มีผลงานตามมาอีกมากมาย ทั้งบทตัวประกอบ ตัวสมทบ กระทั่งป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ ได้รับรางวัลนักแสดงประกอบหญิงยอดเยี่ยม ในงานประกาศผลรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี ครั้งที่ 7 ประจำปี 2507 จากบทแม่นมในเรื่องจำปูนของอัศวินภาพยนตร์ กำกับการแสดงโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคล หรือพระองค์ชายใหญ่นั่นเอง จุดเด่นของป้าหอม มาลีก็คือ น่ารัก ตลก แม้ไม่ใช่ตลกก็ตลกครับ ชอบมองค้อน งอนตุ๊บป่อง มักได้รับบทเป็นแม่นมของพระเอกนางเอก หรือบทยายของนางเอก เรียกว่าสมัยนั้นถ้าบทมาในโทนนี้แนวนี้ ป้าหอมของเราฟาดเรียบครับ ถือเป็นหนึ่งในสี่ของแม่นมของวงการ ซึ่งประกอบด้วย หม่อมฉัน พวงวรรณ ป้าทอง สุลาลีวัลย์ สุวรรณทัศน์ ป้าชูศรี มีสมมน และก็ป้าหอม มาลี เวชประเสริฐของเรานี่เอง ปี 2526 ยังจำละครเรื่องคุณยายกายสิทธิ์ได้ไหมครับ ออกอากาศทางช่อง 5 ของบริษัท JSL ได้ประภาส ชลศรานนท์เขียนบทโทรทัศน์ แสดงนำโดยป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ ญาณี ตราโมท อมรา อัศวนนท์ ปัญญา นิรันดร์กุล ไตรภพ ลิมปพัทธ์ ทิติมา สังขพิทักษ์ เด็กหญิงวรรณวิสา ดำขำ และวรรณิสา ศรีวิเชียร เป็นละครสอนใจ เบาสมอง เพลงสนุกครับ ต่อมาเมื่อเริ่มอายุมากขึ้น ป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ ก็เดินได้ไม่ค่อยสะดวก เนื่องจากชราภาพ ทำให้ต้องหยุดงานแสดง ถึงแม้มีคนขอให้แสดง โดยถือไม้เท้าแสดงก็ได้ แต่ป้าหอมก็นึกกระดากใจ จำต้องพักการแสดงไว้แต่เพียงเท่านั้น แต่ก็ยังพอมีรับเชิญออกรายการต่างๆ บ้าง เช่นรายการจันทร์กะพริบ วิก 07 และยุทธการขยับเหงือก เหตุที่ป้าหอมได้ชื่อว่าหอม ก็เพราะตอนที่แม่ตั้งท้อง เกิดอาการแพ้ท้องแบบแปลกๆ คือมีอาการอยากกินธูปหอมเสียให้ได้ ใครห้ามก็ไม่ฟัง แม่ก็ยังอุตส่าห์ไปซื้อธูปหอมมาเป็นแท่งๆ แล้วมาหักกินเอากินเอา เมื่อลูกสาวเกิดมา ผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้า ด้วยความรักจึงได้เรียกชื่อเล่นว่า หอม ชื่อเล่นป้าหอมจึงมีที่มาด้วยประการฉะนี้ ป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ เกิดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2453 ที่จังหวัดพระนคร ประเทศสยาม ได้จากพวกเราไปด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2535 สิริอายุ 82 ปี ป้าหอม มาลี เวชประเสริฐ ป้าจะยังหอมหวนในใจของพวกเราทุกคนไปอีกนานเท่านาน ขอกราบคารวตาลัย